คิดยังไงกับว่า แฟนเก่าของแฟนเรา เขากลับมาอยู่บ้านเดียวกัน ป๊าด ถ้าเป็นหมู่เจ้า หมู่เจ้าสิคิดจั่งใด คนหนึ่งเนี่ย น้องคนหนึ่งนี่เพิ่นก็คุยกันกับผู้ชายจ้ะ เพิ่นก็คุยกัน คบกันมา ผู้ชายก็คือมาเยี่ยมบ้าน เคยมาไทยอะ มาเจอกันหลายรอบแล้ว แล้วผู้หญิงก็เคยแบบว่าไปบ้านผู้ชายที่ต่างประเทศ เคยไปแบบวีเยี่ยมจ้ะ เคยไปวีเยี่ยม ไปหากันแบบคบกันมักกัน ก็มีแผนวางอนาคตว่าเดี๋ยวเราจะแต่งงานกันนะ เดี๋ยวเราสิแต่งงานกัน สิอยู่นำกันเนาะจ้ะ บัดทีนี้ แต่ว่าเบื้องหลังผู้ชายน่ะ คือแบบว่าผู้ชายน่ะ เขาเคยมีแฟนน่ะจ้ะ ก็บ่ถึงว่ากับเป็นเมีย แบบว่าเขาคบกันมาโดนแล้ว แบบทีนี้เขาก็เลิกกัน เขาก็มีปัญหา มีปัญหากัน เขาก็ขาดตัดความสัมพันธ์กันปุ๊บ จนว่าผู้หญิงอะก็ไปมีแฟนใหม่ ซึ่งว่าก็เป็นฝรั่งเหมือนกัน ได้แฟนฝรั่งคือกัน ผู้หญิงก็เป็นฝรั่งเด้จ้ะ คือแฟนของน้องคนนี้เป็นฝรั่งเนาะ บัดนี้ฝรั่งกับฝรั่งเพิ่นได้กันล่ะจ้ะ บัดนี้เพิ่นก็เลิกกันแหม ผู้หญิงนี่ก็ไปมีแฟนใหม่แล้ว ไปอยู่กับแฟนใหม่ ผู้ชายก็คือแบบมาออนเว็บเดท ก็มาพ้อน้องผู้นี้ พอมาพ้อกันแล้วบัดทีนี้ ก็จนมามักกันจ้ะ แต่ว่าลาวบอกว่า ผู้บ่าวลาวนี่ก็คือยังเป็นหมู่กัน เป็นเพื่อนกันกับแฟนเก่าแหม เพราะว่าคนเฮาอะมันเลิกกัน มันบ่จำเป็นว่าต้องเกลียดกันเนาะจ้ะ แบบว่าก็ยังคือติดต่อกันตลอดเวลาอยู่ แต่ว่าเป็นแค่เพื่อนกัน มาทีนี้มีมื้อหนึ่ง อีนางอันนี้ นางฝรั่งผู้นี้ผิดกันกับผัว เอ้ย ผิดกันกับแฟนเพิ่น แฟนใหม่ที่ไปอยู่นำกัน ผิดกัน ไล่กันหนีออกจากบ้าน หอบของหอบหยังมา ก็เลยมาขออยู่ มาขออยู่กับผู้บ่าวเก่า มาขออยู่กับผู้บ่าวเก่ากันเถาะ มาขออยู่กับแฟนน้องคนนี้ บาดนี้ตอนแรกผู้ชายนี่ก็บ่กล้าบอกผู้หญิง แต่ว่าผู้ชายก็คือให้มาอยู่เด้ พอให้มาอยู่ เพราะบ้านเขามันก็มีห้องนอนเพียงพอ อยู่อพาร์ตเมนต์แหมจ้ะ มันก็มีห้องนอนเพียงพอเพื่อจะให้คนนี้อยู่อยู่ ตอนแรกอะ ผู้หญิงก็บอกว่าฉันขออาศัยอยู่จักอาทิตย์หนึ่ง เดี๋ยวฉันได้หม่องอยู่แล้วฉันจะไป ตอนแรกผู้ชายก็บ่มีปัญหา เออ มาอยู่ก็หรือโตนเนาะ คนเคยมักกันเนาะ คนเคยมักกัน คนเคยอยู่นำกัน เพิ่นก็อาศัยอยู่ แต่บาดนี้เพิ่นเลยมาคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดที่เพิ่นไปเว้ากับผู้สาวเพิ่นน่ะจ้ะ มาเว้ากับน้องนี่ก็ว่า ถ้าเกิดมื้อหนึ่งฉันแบบ ฉันมีเรื่องจะสารภาพจั่งซี้แหม ว่าแฟนเก่ามาอาศัยอยู่นำอยู่บ้านหลังเดียวกัน บัดนี้น้องมันก็เลยถามว่า เป็นหยังเธอจั่งบอกฉัน เพราะว่าผู้ชายก็เลยคิดว่า ถ้าเกิด ตอนแรกเขาว่าจะมาอยู่อาทิตย์หนึ่ง บัดทีนี้เขาบ่ทันได้ไป แล้วฉันก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดเธอโทรมาสักวันหนึ่งอะ เกิดว่ากำลังโทรกันอยู่ดี เกิดว่าแฟนเก่านี่ย่างผ่านกล้อง ย่างผ่านกล้องหรือเธอมาเห็นแบบมันจะเป็นเรื่อง มันจะแบบว่า เป็นเรื่องที่แบบใหญ่คัก ผิดกันทะเลาะกันไปคักแหมจ้ะ ก็เลยแบบว่าผู้ชายก็เลยตัดสินใจว่า ฉันก็จะเลยบอกเธอ ฉันจะบอกเธอว่า แฟนเก่าฉันมาอยู่นำแล้ว แต่ว่าฉันบ่ได้มีหยังกัน ฉันก็คือเพื่อน เพิ่นก็เลยถามว่าคิดจั่งใดว่าซั่น ก็เลยว่า โอ๊ย บัดที่ว่าตอนนี้ คือตอนนี้ อยู่มาอยู่ 2 อาทิตย์แล้ว ผู้หญิงก็บ่มีทีท่าว่าจะย้ายออก แต่นางก็บอกว่า แฟนนางก็ยังว่าบ่ได้มีอิหยังกัน ก็ต่างคนต่างอยู่ อยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกัน อพาร์ตเมนต์เพิ่นแบบว่ามันมีสองห้อง มันจะมีสองห้องนอนอยู่อพาร์ตเมนต์นำกัน แต่บ่มีหยังกัน ข้อยก็เลยบอกว่า เธอเอ๋ย เธอจ๋า มื้อนี้บ่มี แต่ว่ามื้อหน้ามันบ่ได้หมายความว่ามันจะบ่มี เพราะว่าเขาเคยเป็นแฟนกัน เขาเคยฮักกันมาก่อน แล้วมันเป็นช่วงเปราะบาง แล้วก็ที่โตน้องอยู่ไทย ผู้ชายอยู่เยอรมัน มันก็บ่แม่นที่ว่าสิให้ผู้หญิง คนที่แบบว่าเขาเคยมีหยังกันจั่งซี้จ้ะ มาอยู่นำกัน ถึงขนาดว่าเป็นเพื่อนจั่งซี้ ให้มาอยู่นำกันก็ยังยากเลย มันอยู่ 2 ต่อ 2 แล้ว ซึ่งผู้หญิงมันเป็นช่วงแบบว่าเปราะบางอยู่ เขาอาจ ถ้าเกิดเขามาคืนดีกันแล้วเขาจะบอกเด้ เดี๋ยวดีบ่ดีมื้อหนึ่งอะ ผู้ชายเขาบล็อกเธอ เธอสิเฮ็ดหยังได้เกิดเขาคืนดีกัน ก็เลยว่า ตอนนี้ก็คือแบบว่า ก็เลยให้คำปรึกษาน้องไปว่า ตัดไฟแต่ต้นลม ก็คือบอกให้ผู้ชายแบบว่าเลือกให้มันขาดเลยว่า เธอจะเอาแฟนเก่าเธอ ซึ่งเธอบอกว่าคือเพื่อน แต่ว่าฉันไม่โอเค เธอจะเอาแฟนเก่าเธอ หรือว่าเธอจะเอาฉัน ถ้าเธอจะเลือก ถ้าเธอเลือกฉัน เธอก็ควรบอกแฟนเก่าเธอว่าย้ายไปอีกแล้ว ให้เวลาอีกอาทิตย์เดียว ก็คือ ถ้าเธอบ่ได้ฮักกัน บ่ได้ฮักแฟนเก่าเธอ เธอก็ต้องบอกอีกอาทิตย์หนึ่งเธอต้องไป เธอต้องไปแล้ว เพราะว่าฉันบ่โอเคแล้ว ก็ให้บอกก็ได้ว่าเดี๋ยว ตั๋วเอาเลยว่าเดี๋ยวแฟนฉันที่เมืองไทย แฟนฉันจะมา แล้วคือตอนนี้ฉันก็บอกแฟนฉันแล้ว แฟนฉันบ่สบายใจ เธอก็แบบว่าต้องสมควรออกไปแล้ว ก็บอกเขาไปจั่งซี้ น้องมันก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวมันจะลองไปเบิ่ง แล้วก็ทุกคนคิดยังไงคะ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม หรือว่าคุณจะยินดีว่า เออ ก็ซ่อยเหลือเขา ไว้ใจแฟน แฟนฉันคงสิบ่เป็นจั่งซี้ดอก ฉันไว้ใจให้อยู่นำกันได้ เพื่อแบบว่าความสงสารมนุษยธรรม อ้าว คิดยังไงคอมเมนต์มาค่ะ คอมเมนต์มา ขอบคุณค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ